สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มาป้อนอาหารน้องช้างนะคะ ที่เราได้เปิดรับออเดอร์ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มีคุณแม่ FC นะคะ ช่วยอาหารน้องช้างนะคะ ช่วยส่งคะแนนมาให้น้องช้างของเราทั้ง3เชือกนะคะ วันนี้เราก็จะทำการป้อนอาหารน้องช้างนะคะ ทั้งหมดวันนี้31ตะกร้าค่ะ เราจะป้อนเป็นชุดแรกนะคะของคุณแม่ สุวพัฒน์นะคะ20ตะกร้านะคะ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่สุวพัฒน์นะคะ ที่ได้ส่งคะแนนมาให้กับพวกเราและก็น้องช้างนะคะ ช่วยเป็นค่าอาหารน้องช้างนะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ เอาฟ้าใสมาเร็ว ก็ขอขอบคุณนะคะ20ตะกร้าแรกนะคะ
ครับ
นี่ค่ะลำพูน คุณยายฟ้าใส
นี่นะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ
เอามาไปจัดดูเลยนะ40ตะกร้าก้อยเลยเยอะ เยอะ
อ้าวให้เลยครับ
นะคะ
ตะกร้าที่
อยู่บนโต๊ะนี้มีเราจะเตรียมไว้20ตะกร้านะคะ ของคุณแม่สุวพัฒน์นะคะ คุณแม่สุวพัฒน์นะคะ
เชือกละ2 ตะกร้าแล้วนะครับ
20 ตะกร้านะคะ10ตะกร้าแรกนะคะ บนโต๊ะ
อ้าว พี่บุญมีได้3ตะกร้าแล้ว ครับ
วงนี้เราบัดที่เราไปให้โบดู นี่นะคะ10ตะกร้าแรกนะคะ ตะกร้านี้เราจะให้น้องลำพูนค่ะ อุ๊ยลืมบอกไปว่าผลไม้มีอย่างนี้ ผลไม้ของเราวันนี้มี4อย่างนะคะ มีแตงโม อ้อย กล้วย แล้วก็สับปะรดค่ะ วันนี้เราก็จัดเต็มให้เต็มเต็มตะกร้านะคะ น้องช้างจะได้กินนะคะ เพราะว่าน้องช้างไม่ค่อยได้กินค่ะ ของเราเป็นช่องเล็กๆ
ครับดูครับ
นะคะ ก็แม่แม่ FC อาจจะยังมาไม่ถึงพวกเรานะคะ วันนี้น้องช้างได้กินแล้วจ้า
ดูคุณยายฟ้าใสกินนะครับ ก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยัดทีละ3ชิ้นเลยครับ นะครับ นานๆจะได้กินนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ตอนนี้ก็หมดแล้วครับ โอ้โห วันนี้คุณยายฟ้าใสกินเร็วมากเลยครับ ลำพูนกินไม่ทันเลยครับ
นี่ตัวไม่ตัวเด็กตัวเก่าเนี่ย
อ้าว 10 ตะกร้าบ่
หมดแล้วนะคะ10ตะกร้าแรกค่ะ10ตะกร้ารอบสองนะคะ มาแล้วจ้า
อ้าวแย่งกินแล้วครับ
ดูนะคะ ดูนะคะ น้องลำพูนนะคะ นี่ค่ะ
ดูพี่บุญมีนะครับ กินเชือกเดียวเลยครับ ไม่สนใจเลยครับ
เชือกนี้ชื่อพี่บุญมีนะคะ บุญมีกินจุจ้า อาจารย์เป็นหนุ่มนักเรียน
นี่นะครับ ดูพี่บุญมีกินนะครับนี่ นะครับ น้องลำพูน ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ ไม่ประสงค์ออกนามครับผม
แล้วก็ทำมันแน่
จำนวน 20 ตะกร้านะครับผม ก็ขอขอบคุณครับ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆครับผม ได้ช่วยเหลือ
เป็นมั่วจะคนทันนี่ไว้คนดีลง
อุดหนุนอาหารช้างของเรานะครับ นานๆก็จะได้กินครับผม นี่ครับ จะหมดแล้วครับ
นี่ถามอร่อยไหมเอาแย่งในปาก เขาลืมให้ลำพูนสวัสดีสวัสดีแล้วนะมา ลำพูนสวัสดีแล้วลูกเร็วขอบคุณได้ไหม ขอบคุณแล้วลูกเร็ว
สั่งไม่ได้แล้วครับ
ตอนนี้ติดกิน
สวยแล้ว
สวัสดีสวยขอบคุณค่ะก่อนเร็วเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้กินอีกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนลูกเร็วขอบคุณค่ะก่อนเร็วได้กินกล้วยเร็ว
ดี โอ้สูงสวย ดี
ขอบคุณค่ะ
บน
เร็ว
บนสูงสวยแถวลงแถวลง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณคุณแม่ FC นะคะที่ให้อาหารน้องช้างนะคะ
ครับ ครับ กินเร็วมากเลยครับ นี่นะครับ
นะคะ ของพี่สุวพัฒน์ก็หมดแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นของคุณพี่รัตนันนะคะ7ตะกร้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ของพี่รัตนันนะคะ
นี่นะครับ7ตะกร้าครับ
ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ7ตะกร้า นี่ค่ะ
แล้วอีกตะกร้าหนึ่งดิ ให้ตัวไหน เศษ
ตะกร้าหนึ่ง ไม่มีคู่เนาะให้พี่บุญมีดีกว่าเนาะพี่บุญมีกินเก่ง พี่บุญมีจัดไป3ตะกร้าเลยจ้า
ครับ พี่บุญมีกินเยอะนะครับนี่ กินเร็วมากเลยครับ
นี่นะคะตะกร้าที่7เราก็ให้พี่บุญมีนะคะ เพราะว่าพี่บุญมีกินเยอะนะคะ
ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับของคุณ
พี่รัตนันนะคะ
แม่
คุณแม่รัตนันนะคะ4 ตะกร้า
รัตนันครับ ก็ขอให้ คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมร่ำๆรวยๆครับ4ตะกร้าสุดท้ายครับ
4ตะกร้าสุดท้ายนะคะ เป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้เราแต่ว่าไม่ได้แจ้งนะคะ
ครับ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ที่ช่วยสนับสนุนและเมตตาน้องช้างนะคะ ช่วยส่งคะแนนมาให้น้องช้างได้กินผลไม้นะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนนะคะ
นี่นะครับ4 ตะกร้าครับผม
4ตะกร้านะคะ นี่นะคะ น้องได้กินแล้วค่ะ ไปกินของเลยครับ
นี่ครับ
ได้เลยเทะ ต้องให้หมดเลยบอก นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่ควานสำหรับวันนี้นะคะ แม่ควานก็ขอขอบคุณแทนน้องช้างนะคะ ที่ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ และก็คุณแม่ FC คุณรัตนันแล้วก็คุณแม่สุวพัฒน์นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ช่วยน้องช้างได้มีอาหารมีผลไม้อร่อยอร่อยกินอย่างนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ ก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ ช่องของเราอาจจะเป็นช่องเล็กๆนะคะ ที่คุณแม่ FC อาจจะยังมาไม่ถึงนะคะ เราก็ขอฝากคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องช้างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอฝากช่องนะคะ ช่องลำพังลำพูนฟ้าใส Channel ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่ FC ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้น้องช้างก็ได้กินแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ